สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า A-BOX นะครับ ให้ลูกค้า ย่านเสรีไทยนะครับ ก็ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ลูกค้าไปทดลองครับ ว่าจะรู้สึก หลังจากการใช้งานยังไงนะครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวรอชมหลังจากที่ลูกค้าไปทดลองขับนะครับ มาลองสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ จากผู้ทดลองใช้จริงนะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากทดลองติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า A-BOX ครับ
ทดลองขับแล้วเนี่ยเหยียบคันเร่งน้อยลงครับ
ครับ
แล้วก็มีพละกำลังขึ้นกว่าเดิมครับ
ออกตัวดีขึ้นไหมครับ
ออกตัวดีมากเลยครับ
พอใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับก็กับ mu-X ป้ายแดงนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ก็ลูกค้า สนใจติดตั้งก็ทักมาได้ครับที่หน้าเพจนะครับ หรือจะติดต่อทางช่องทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ได้หมดนะครับ ขอบคุณมากครับ